อ่าก็สวัสดีฮะวันนี้เราก็มาอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศนัดแรกก็จะเป็นคู่เรอัลมาดริดพบกับแมนซิตี้ซึ่งการแข่งขันของคู่นี้จะเริ่มขึ้นในเวลาตีสองของคืนวันอังคารที่ เก้า ถ่ายทอดสดทางช่องเพจ Facebook ไลฟ์ไปเรื่อยนะฮะเกมนี้เป็นการโคจรมาพบกันอีกครั้งในรอบรองชนะเลิศของทั้งสองทีมเพราะทั้งเรอัลมาดริดและแมนซิตี้ต่างก็เคยเจอกันมาแล้วในรอบนี้ฤดูกาลก่อน ซึ่งก็เป็นทางฝ่ายเรอัลมาดริดที่ได้เข้ารอบไปถึงรอบชิงชนะเลิศด้วยประตูรวมที่เหนือกว่า อย่างไรก็ตาม แน่นอนว่าเกมนี้เป้าหมายของทั้งคู่คงหนีไม่พ้นการเอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้ เพื่อความได้เปรียบในการเล่นนัดสองของตัวเอง ผลงานในการพบกันของทั้งสองทีม เรอัลมาดริดก็ชนะมาได้เพียงแค่หนึ่งครั้ง แพ้ไปถึงสี่ ผลการแข่งขันที่คาดไว้ เกมนี้ทั้งคู่ต่างก็คงต้องผลีผลามบุกเข้าใส่ฝ่ายตรงข้ามก่อนอย่างแน่นอน ซึ่งใครเสียประตูก่อนคงจะเป็นฝ่ายที่ลำบากอย่างมาก และแน่นอนว่าความเฉียบขาดของนักเตะทั้งสองทีมจะเป็นตัวตัดสินผู้ชนะในเกมนี้ และถึงแม้เรอัลมาดริดจะฟอร์มที่ไม่ค่อยดีนักในลาลิก้า แต่การที่พวกเขาเพิ่งได้แชมป์โกปาบวกกับการมีสถิติที่ดีในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็คาดว่าเรอัลมาดริดน่าจะเฉือนชนะแมนซิตี้ไปได้ก่อนในเกมแรก สกอร์ที่คาดไว้เรอัลมาดริดน่าจะยิงแมนซิตี้ได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งประตูอย่างแน่นอน